สวัสดีครับพบกับผมนะครับธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้นะครับไม่ได้เจอกันหลายวันนะครับผมก็หารถอยู่นะครับตอนนี้ก็ได้เข้ามาใหม่หนึ่งคันนะครับ แล้วก็ เราก็ติดภารกิจฝนนะครับแล้วก็ไปส่งรถด้วยนะครับตอนนี้ก็ มีเข้ามาใหม่คันนี้นะครับแนะนำให้ลูกค้านะครับ ลูกค้านะครับคันนี้นะครับเป็นตัวเครื่องยนต์ สามพัน ตัว G นะครับ G Good นะครับตัวท็อปสุดนะครับปี สองพันสิบ นะครับ ตัวนี้ก็สามารถลูกค้าได้ดาวเนี่ยไม่ต้องค้ำได้นะครับลูกค้าลูกค้าเครดิตดีนะครับก็ฟรีดาวนะครับลูกค้ายังไงก็เดี๋ยวไปดูรถก่อนแล้วกันว่าเป็นยังไงสมราคาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับเรื่องล้อแม็กนี่เดี๋ยวเราจะไปทำสีนะครับดูแล้วจะต้องทำสีใหม่จะได้สวยนะครับลูกค้า อ่า ตัวต้นนะครับได้เดิมหน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับลูกค้า ส่วนทำสีตรงไหนบ้างเดี๋ยวผมมาบอกกันนะครับ ที่เห็นเห็นเด่นชัดเลยนะครับก็คือแก้มซ้ายเอ้ยแก้มขวานะครับลูกค้าตรงนี้เลย นะครับตรงนี้เลยนะครับแก้มขวาตรงนี้มีรอยการทำสังเกตมันจะขาวขาวมากกว่าตัวตัวตนของตัวรถนะครับส่วนตัวอื่นได้เดิมมากนะครับลูกค้าได้เดิมเลยทุกชิ้นนะครับตอนนี้เราเพิ่งเข้ามาแล้วก็ล้างอัดฉีดแล้วนะครับ มาดูภายในนะครับลูกค้า ตัว G นี้จะเป็นหุ้มหนังเบาะหนังนะครับตัว Airbag เอ บี เอส นะครับตัวท็อปนะครับ ก็จะมีถุงลมนิรภัยนะครับคอนโซลลายไม้นะครับ อ่าคอนโซลลายไม้จอซีดีมีกล้องด้วยนะครับอยู่ที่ข้างบนนะครับ ก็สามารถ ดูหน้าดูหลังได้เลยนะครับติดมากับรถนะครับไม่ได้เอาออกนะครับเอาให้ลูกค้าคนต่อไปได้ใช้งานเลยนะครับ ส่วนด้านตัวนี้เป็น smart cab นะครับ พื้นนะครับไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะครับสุภชัยทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยนะครับสะอาดมากนะครับคันนี้นะครับลูกค้าไม่ได้ทำอะไรมากมายนะครับเจ้าของเดิมดูแลดีนะครับเราก็เลย ล้างดูดฝุ่นนะครับแล้วก็ทัดเช็ดทำความสะอาดนะครับ สุภชัยก็เหลืออยู่ตรงนึงนะสุภชัยไอ้พิงหลัง เอาน้ำยาขัดให้หน่อยนะนี่นี่นี่ พิงหลังนะ เห็นไหมอ่า อ่าเนี่ยต้อง คิว ซี ตรวจนะครับผมก็ตรวจไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ล้างนะครับ ตัวตนได้บางเดิมนะครับลูกค้า เนี่ยกล้องครับเนี่ยเห็นไหมปิดประตูปุ๊บมันจะทำงานนะครับเนี่ยเป็นกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับลูกค้า เดี๋ยวก็หาซิมการ์ดใส่แล้วกันนะครับลูกค้า ตัวนี้ก็จะเป็นตัว Prerunner นะครับหรือตัวสูงนั่นเองเป็นตัว สามพัน จี นะครับหน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับไฟท้ายแต่งนะครับ เป็นรถสำหรับวัยรุ่นสร้างตัวประมาณนั้นนะครับสุภาชัยเปิดฝาท้าย นะครับดูมาดูตะเข็บท้ายกันนะครับหมุนเม็ดอาร์คนะครับลูกค้าก็ยังเหมือนเดิมนะครับก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้เดี๋ยวเราล้างนะครับทำความสะอาดยังไม่ได้ ขัดเกลาสักเท่าไหร่ยังไม่ได้ขัดขัดสีด้วยนะครับลูกค้ายังไม่ได้ขัดสีดูฝั่งนี้นะครับเดิมแท้แน่นอนนะครับ การันตีได้นะครับลูกค้ารถคันนี้ก็ถือว่า เอาไว้ใช้งานก็คุ้มนะครับบางคนบอกว่าเครื่อง สามพัน เปลืองน้ำมันไหมนะครับ อ่ามันอยู่กับการขับนะครับลูกค้าถ้าขับตาม เทคนิคนะครับพูดง่ายๆแปดสิบ เก้าสิบก็ไม่ไปไม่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 เปลืองน้ำมันแน่นอนนะครับลูกค้าอันนี้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่จะ การขับถ้าขับวิ่งหนึ่งร้อยยี่สิบขึ้นไปก็มีส่วนอัตราการเร่งสูงนะครับก็มีการสิ้นเปลืองน้ำมันอยู่แล้วนะครับลูกค้าต้องเข้าใจตรงนี้นะครับ อยู่กับการใช้งานของเรานั่นเองนะครับเรามาดูฝั่งซ้ายนะครับ เนี่ยครับสวยนะครับลูกค้า คันนี้สวยมากนะครับลูกค้าใครอยากได้ก็ ติดต่อเข้ามาได้นะครับศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้านะครับผมธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ ง่ายๆใครๆก็ซื้อได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ไหนซื้อได้หมดนะครับลูกค้าติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับยินดีบริการส่งด้วยนะครับ เรา ทำความสะอาดให้กับลูกค้าแล้วก็ให้ลูกค้าได้ดูรถสวยๆเอาไว้ใช้งานนะครับ เราดูแลเบื้องต้นให้กับลูกค้าอยู่นะครับลูกค้าไม่ต้องกลัวนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆนะปีสองปีมีปัญหาก็ถามมาปรึกษาได้นะครับตะคงตะเข็บนี่ครับลูกค้าเดิมนะครับลูกค้า หมุนเป็นอาร์คอะไรอยู่ครบหมดเลยนะครับ สวยนะครับ ไม่มีคว่ำแน่นอนนะครับคันนี้ไม่มีคว่ำแน่นอน อ่า รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับลูกค้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ถ้าสนใจมาดูรถที่เต็นท์เราได้นะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์นะครับสองพันสิบเก้านะครับ อยู่ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับ ที่ใครจะโทรมานะครับพูดภาษาอีสานได้นะครับแต่ก็ผมสื่อกลางนี้เพื่อจะให้อ่าลูกค้าทุกภาค จะได้เข้าใจเป็นอันเดียวกันนะครับ แต่สิให้เบาเล่าเนี่ยก็เบาได้นะครับลูกค้าเด้อลูกค้าผู้ใดอยากได้ รถนะครับ สไตล์สีขาวๆอวบๆสีสวยแบบนี้นะครับ มีให้นะครับให้เลือกนะครับบ่ต้องค้ำบ่ต้องหยังนะครับเด้อเห็นงานก่อสร้างนะครับหรือว่าทำงานอาชีพนั้นก็ตามนะครับบัตรประชาชนใบเดียวนะครับ บัตรประชาชนหนึ่งใบก็ออกรถได้นะครับแล้วแต่ลูกค้านะครับอย่าติดเครดิตและติดเครดิตก็ต้องมีคนค้ำนะครับถ้ามีเรื่องเล็กๆน้อยๆเราจะ เราก็จะ อ่า มีแค่ไหนที่ช่วยดันได้เราก็จะช่วยดันให้กับลูกค้านะครับไม่ต้องกลัวนะครับลูกค้าอาสุภาชัยเปิดฝากระโปรงให้หน่อยนะครับ ถ้าถ้าผู้ใดนะครับติดเครดิตนะครับเฮ็ดงานก่อสร้างใส่งานก่อสร้างมีหนังสือสัญญาว่าจ้างรับบกรับเหมานะครับได้เบิดเลยนะครับมาเลยครับผมจัดให้ครับจัดเต็มนี่แหละครับคันเว้าเล่าเนี่ยเว้าชัดเจนนะครับถ้าเว้าไทยนี่อยากแข็งๆนิดหน่อย <laughs> อ่ามาดูด้านหน้าด้วยนะครับด้านหน้านะครับ แอล อาร์ นะครับอยู่ครบนะครับลูกค้า ตัวเนี้ยอ่า ขัดล้างอีกนะครับอีกหน่อยมันก็จะจะออกนะครับตอนนี้เรายังไม่ได้ขัดล้างนะครับ อ่าน้ำยาหล่อเย็นเป็นยังไงบ้างนะครับมากับรถเลยนะครับตัวก็ถือว่าโอเคนะครับระดับนี้นะครับน้ำยา อ่าน้ำมันเบรกก็โอเคนะครับส่วนน้ำมันบาร์เบอร์นี่รู้สึกว่าจะเติมเกินนะครับเกินเกินอัตรานะครับ อ่าตัวเครื่องยนต์เป็นยังไงเดี๋ยวเราจะได้ได้ฟังกันนะครับ อ่ามาดูฝั่งนี้นะครับได้เดิมนะครับน็อตไม่ขยับนะครับลูกค้าน็อตไม่ขยับฝากระโปรงน็อตไม่ขยับเลย นะครับกันร้อนยังอยู่ครบสุภาชัยสตาร์ทรถให้หน่อย นะครับแล้วก็มีโตโยต้าอยู่นะครับหน้าตาเดิมท้ายเดิมนะครับลูกค้าคันนี้เครื่องดีการันตีได้นะครับเรารับประกันเครื่องยนต์ หนึ่งหมื่น กิโลถึงสามเดือน หนึ่งหมื่น กิโลถึงสามเดือนครับผู้ใดได้ได้เนาะพี่น้องเนาะบ่ว่ากันนะครับจะจะซื้อรถมือยนต์มือสองนะครับก็สามารถซื้อได้นะครับ อันนี้นะครับสตาร์ทเครื่องเป็นที่เรียบร้อยนะครับ รอบเครื่องยนต์เดินเบาเรียบนะครับ อ่า อันนี้เราเพิ่งล้างนำทำการล้างนะครับ ลูกค้าทำการล้างเอามาดูเข็มวัดดิ มันก็ไม่มีอยู่แล้วล่ะครับ ลูกค้าเนาะเพราะว่ายังไงก็เครื่องเย็นนะครับ ตอนนี้ ดูง่ายๆอ่าปิดเครื่องเลยสุภาชัย ตัวนี้เป็นตัว G นะครับ ลูกค้าราคานะครับอยู่ที่นะครับสามแสนแปดนะครับ ดาวห้าหมื่นจัดอยู่สามแสนสามนะครับ ลูกลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับ ก็ง่าย ๆนะครับ ไผๆก็ซื้อได้คือกันนะครับ นี่คือภาคลาวนะครับภาคอีสานนะครับ ใครจะบอกลาวว่าโทรมาได้เบิดนะครับ ทุกภาคนะครับ ผมก็พูดภาษากลางไว้ก่อนนะครับ จะได้เป็นกลางไว้นะครับ ว่า จะได้สื่อสารกันได้นะครับ ถ้าเสียผมบอกเล่านี่คล่องขนาดแล้วครับบอกซื้อครับคล่องครับ อ่า ตัวนี้ ภายในนี้ก็สวยมากแล้วนะครับ ทางด้านเข็มไม้นะครับ อ่า เข็มไม้อยู่ที่แสนกับ ห้าพันกว่ากิโล อันนี้ก็รถมือสองมาแล้วนะครับ การันตีเลขไมล์ก็ยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นะครับ ต้องเข้าไปดูอีกทีหนึ่งนะครับว่าจะอยู่ในระดับไหนนะครับ ยังไง ถ้ายังไงลูกค้าเรื่องไมล์เรื่องอะไรมันไม่ก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่เขาสามารถทำกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าตัวรถเครื่องยนต์ดีนะครับ ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งก็อยู่กับราคา แต่ถ้าเข็มไมล์เป็นเรือนไมล์แท้นะครับ ก็ถือว่ายิ่งคุ้มไปอีกนะครับ ก็ ให้ลูกค้าก็ได้ดูเป็น สังเขปไว้นะครับ ลูกค้าในด้านตะเข็บด้านฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีชนมีคว่ำนะครับ ถ้า ถ้าใครอยากมานะครับ มาดูรถที่จังหวัดมหาสารคามติดต่อเข้ามาได้นะครับ ศูนย์ หก สอง หก เก้า หก หก สอง สอง เก้า นะครับคัสซีสวยแน่นอนนะครับ รอชมกับนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ เดี๋ยวขึ้นนิพนธ์จะขึ้นลิฟต์ให้ดูนะครับ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ นะครับ จะไล่กระลาไปก่อนนะครับ พี่น้องนะครับเด้อสบายสบายดีครับมื้อนี้กับมื้อวันที่เก้านะครับ เดือนเก้านะครับ ยังไงลูกค้าถ้าอยากได้รถทางนั้นเรานะครับ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทั้งสองช่องทางนะครับ ยังไงก็ขอขอบคุณมากๆนะครับ ที่รับชมนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่เข้ามาติดตาม เจอกันคลิปหน้าครับ ลาไปก่อน สวัสดีครับ